สบายดีพี่น้องจ้ามปิ้งจีนเฮากันแล้วเลยพี่น้อง ร้อยไม้พี่น้อง เฮากับบัดนี้เฮาก็สิมาย่าง ถ่านของเฮากับพี่น้องกำลัง ฟ้าเกต
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องทุกคนนะจ้า
สบายดีพี่น้องสบายดี หาตื่นตะนอนลงอีก ใส่ย่างเลยเด้อพี่น้อง พริกเร็วๆ เฮ็ดหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ยลูกหลานก็อยากหลายอยากกินหลายคน เฮ็ดเต็มที่เลย อ๋อ จะไปคือไหม้หอยไหมจ้ะ
เออ
นับถอยออกเลยเออ
มันอยู่กลาง
มันไหม้ไหม มันอะไร หางกุดล่ะ อืมยับเออถอยออกมาเออ
สบายดี
เอ้ยโอ้แต่ โอ้โอ้ท่านพงพี่น้องเจ็บตีน
ปิ้งจีน
โอ้ไม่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  ไม่ไปเร็วไม่ไปเร็ว
ไปแห้งโป๊ะ บินว่นไปเฉยนะมันบ่ได้
อันนี้เลยใส่ถุงพี่น้องใส่กล้องเรื่องใส่กล้องแล้วใส่ถุง แล้วก็เตรียมเจียวถุงนึ่งพี่น้อง เอาขึ้นไปแบ่งเคนให้จัวขัน แบบ เรามีแนวกินก็ยังให้เพิ่นสันน้ำพี่น้องก็ขึ้นไปให้ รออีกจักหน่อยอ้าเปื้อนละ อีกกอบมาวางแค่เป็นยังละ แล้วก็อีกกล่องนึงก็สิบกว่าไม้พี่น้องรออีกจักหน่อย รอมันสุกสะอื่นก็สิได้เอาขึ้นวัด ก็ให้ ชาวอ้อยชาวต้อยกินท่า ให้เพื่อนท่าท่าพี่น้อง สงสารหลานน้องเลย
ย่องออกไว้ เอานี่ใส่ไป
เอาสิเท้าสิพี่น้องไพ่แห้งสิ อืมพี่น้องรออีกสามสี่ไม้ก็พอพี่น้อง จัวคันเพิ่นได้สัน สันเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ย
ไปจกดินพุ่นเด้อไป เอาจองไปจกดิน
กินอิ่มแล้วก็ญาติเดียวญาติจองบัดนี้พี่น้องเอ้ย มามากินน้ำกันทุกคู่ทุกคน
แฮะน้อง กินกิน
มาเด้อจ้ากินน้ำกันเด้อสุขุสุขคนเด้อ
กินแบบครอบครัว
กล้องมันจากมืดเลยพี่น้อง ยั่วๆพี่น้อง
อืมอะไรนายจะเคาะหัวเด้อเด้อ เคาะแล้วเบิ่งเบิ่งเนาะ แล้ว
อืม
มาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ กินปิ้งจีนน้ำน้องต้อย ทำง่ายๆนะพี่น้องไม่ได้ยาก
อืม อืม ก็พิดละ
มาซื้อแค่ซื้อชิ้นหมูกับเห็ดเห็ดเข็มทองนะพี่น้องแล้วก็ผักกาดขาวมาแล้วเราก็ลวกลวกแล้วมาพัน กับไม้จ้ามแล้วเราก็ซื้อน้ำเจียวอัน เจียวปิ้งจีน
ที่เป็นธงถ้าก็มาคั่วเอาเอง
ขั่วใส่หยังแน่
ใส่น้ำมันหอยน้ำตาลแล้วก็น้ำมันพืช
ผู้เฮ็ดเด้
ผู้เฮ็ดพี่น้องสะอึกคนเฮ็ด
เมนูง่ายๆครับ ทั้งกินทั้งเต้นโควิด ดีใจ
มีความสุขพี่น้องเลย
ไม่สุกแล้วแม่
อืม
คนเขาที่นอน
คนทะเลมาจ้ะ
น้องเรามาไป ได้ บอกเรามา เมื่อเรา
ทอรี่ยิบมักเบ่งพี่น้องเลย พวกเด็กๆกินเลยพี่น้องเออกะขึ้นมาจากวัดเรียบร้อยแล้ว ข้าเจ้ากินจนอิ่มแล้ว
โอ้เตรียมเตรียมเบิ้งเบิ้งดาวให้นะ
เด็กๆก็ใกล้สิอิ่มเท่าลี่ใกล้สิอิ่มแล้วพี่น้องกินกับ พี่น้อง ทราบหนึ่ง <laughs> ยังอยู่นี่ สุดใหม่อีก ทีนี้เอาเมื่อเคนให้ จั่วขันสัน ก็เลี้ยวเรียบร้อยแล้วก็ลงมาอีก ร้อยไม้ กินกิน โควิดเด็กบ่กินน้ำขาวบ่โควิด
ไปเบิ่งมาสั่นบอก
ลงมาแล้ว ว่าใต้ไม่ทัน ตัวนี้ดำพี่น้องควันไทย
เอาไป
พริกพริกพี่น้อง พริกแล้วให้เด็กๆรับประทานแม่เฒ่ากินกะสิอิ่มนะ เด็กๆให้เด็กๆอิ่มก่อนพี่น้องเลย ยังเหลือเท่าลีพี่น้องยังกินอยู่ เพิ่นเจ็บแข้วแมงเพิ่นเพิ่นเอามีดมาซอยเป็นตอนน้อย
เดือบวน บวน
เริ่มสิสุกแล้วพี่น้อง ชุดที่สาม ปิ้งชุดที่สามนี่พี่น้อง ปิ้งน้ำกินน้ำ
เบาปะนุนนะตู่
มาพี่น้องกินน้ำกันคู่ทุกคน โอ้ยตากล้อง หัว
เบาไปจัง
เอาจะคนจะคน
มาซึ่งซีมคำแรกพี่น้อง วางกล้องบ่ได้ขี้ก๊อบดื้อ
ย่างย่าง
เริ่มไปแล้วบ่
เนี่ยใต้ตัวตา
เตรียมไปโรงเรียนเนาะเด็กๆ กินยังมีความสุขมื้อนี้พี่น้อง
ตกไปหลายเลย นี่ออกไปหลาย
ครับพี่น้อง
นี่ใช่ไหม
แซ่บไหมเนาะ จูนกินเลย
กินความมันร้อนแซ่บ ถ้าเย็นแล้วบ่แซ่บ
จะเข้าน้ำอิ่มอิ่ม ครับ มาเลิกกินน้ำกันที่ทุกคน พอไม่อยู่กินเป็นแบบ แซ่บ
แม่แม่มเราว่า
นั่งข้างพี่ก๊อฟก่อน
เขาไปบอกเลย
เก็บไม่ได้เข้า ตักเจียวอีกพี่น้องเจียวเบิด สูตรพิเศษ
แซ่บ
ครับ
กินปิ้งจีนนี่เพื่อน ไม่ต้องไปประเทศจีนก็ได้กินปิ้งจีน
อยู่ประเทศลาวก็ได้กิน
โอ้ หอมน้ำหอม น้ำหอมบริสุทธิ์ ดาวนี้ ดาวนี้ ดาวนี้ของแท้ แค่บักก๊อฟ โอ้กินยังไงวับกะ ปิ้งเหลืองๆแล้วออกแล้วนะต้องปิ้งเลย
อืม มันไหม้แล้ว คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามช่องสะอึ้งพงซ่านเด้อจ้า อ่า
แล้วก็
ต้อยแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อเด้อพี่น้อง
ต้อยแม่เลี้ยงเดี่ยวเลยจ้า
แล้วก็แม่น้องเกดเด้อเด้อจ้า
ซ้อมน้องเจอเลยจ้า
บ๊ายบาย บายนะครับ
บาย บายนะ